เข้ามาอีกหนึ่งครับ CBR น่าจะปี 2016 มั้ง 15 16 นี่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มาด้วยการสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการนี้ลูกค้าบอกเปลี่ยนแบตมาหมดแล้ว ไฟปั๊มโชว์ผมว่าแบตไม่พอ หรือเปล่ายังไงเดี๋ยว จะมา รายงานรายละเอียดอีกทีนะครับ เดี๋ยวรับเลือดเข้ามาก่อน อันดับแรกเปิดมาครับคือแบต ตั้งแต่ปี 64 แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเอาออกไปชาร์จ แล้วเดี๋ยวจะมารายงานสถานการณ์กันอีกทีนะครับ ลองใส่แบตใหม่แล้วนะครับ นี่น่าจะ หลังจากที่ลองใส่แบตใหม่นะครับ แบตเก่าเอาไปชาร์จ ก็เห็นไหม ก็ยังไม่ติดนะครับ ก็เลยตัดสินใจ รื้อเฟรม ออกมาเพื่อจะปลดถังมานี้ ปลดถังออกไม่ใช่เช็คไอ้วัดแรงดันนะครับ ก็จะไปดูน้ำไอ้ลักษณะของ หัวเทียนเป็นไงบ้างครับ รถคันนี้วิ่งเยอะแล้วนะจะ 70,000 โลแล้วนะครับ ก็เปิดมาก็มีส่วนประกอบที่เขาก็มีกล่องฟิวแยกนี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ฟิวตัวไหนไม่ได้ดูไดอะแกรมเลย แล้วก็นี่ก็มีอีกต่างหากนะครับ ของ CBR ตัวนี้นะ แล้วก็นี่ตัวนี้ เซ็นเซอร์มุมเอียงมั้งผมว่านะเนี่ย มีลูกศรชี้ไปข้างหน้านะ เผื่อรถล้มมันจะตัดประมาณนี้ผมเดาดูนะ แต่ไม่เข้าใจว่ามีสายอันนี้เข้าไปไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูว่าสรุปแล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวขอดูอีกทีนะไม่ confirm นะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันนะครับอ๋อ นี่ ตัวนี้ครับ ต้องการปลดอ่ะ ยากนะครับ มุมมันยากผมอีกอย่างผม มีความหลังที่ไม่ดีกับ CB 150 ตัวนั้นก็ทำหักมาแล้ว อันนี้ก็ดูเหมือนจะยากเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะให้มันพลิกออกฝั่งนี้ มาวางบนนี้แล้วก็ค่อยปลดอีกทีที่ผมลองเอานั้นดันดูแทงดูก็ไม่ได้นะครับ มันยังไม่หลุด ก็กลัวจะทำแรงเกินก็กลัวมันหักนี่นะ ปลดสายปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ตรงนี้ครับ สายปั๊ม ก็ระวังกันเลยนะครับ จุดนี้เผลอๆได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ค่าซ่อมอะ เรื่องแบบนี้ ถังนะครับทำการโยกอย่างหนักนะครับ ไม่ออก ก็ว่ามันติดอะไรอยู่ สุดท้ายก็ต้องมาปลดตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้แล้วก็เอาไขควงพันผ้า งัดออก นี่ครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ มันเลยไม่ออกครับ มีตัวล็อกไว้อย่างดีเลย น่าจะขันตัวนี้ตัวเดียวก็ได้อยู่นะเนี่ย ตัวนี้ครับเบอร์ 12 ใหญ่อะ สองตัวเล็กนี่ไม่ขันดู น่าจะได้นะครับ หลังจากถอดปลดรื้อออกหมดเลยนะครับ แม้แต่กระทั่ง หม้อน้ำยัง ต้องขยับถอยหลังมาครับ เพื่อจะให้มือล้วงเข้าไป ในการ ดูแลหัวเทียน ได้ง่ายนะครับ <laughs> ใครที่คิดจะเปลี่ยน หัวเทียนของรถตระกูลพวกนี้นะ CBR อะไรพวกนี้นะครับ ก็คิดค่าแรงให้ดีๆนะครับ รื้อหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่รื้อนิดเดียวนะรื้อหมดเลยนะครับ เนี่ย ก็สรุปแล้วนะครับ ฟันธงว่าปลั๊กหัวเทียนนี้เสียครับ มันหลวมมากเลยครับถอดแบบ มัน ไม่รู้ว่ามันติดเลือดมาหรืออะไร ผมว่าไม่ใช่ของติดเลือด ดูมันกล่องแข็งมากอะ <laughs> ยางนี่ก็นิ่มอยู่นะ เนี่ย ดูเหมือนว่ายางมันจะนิ่ม เดี๋ยวขอดูสิผมก็ไม่ใช่สายแฟนพันธุ์แท้ก็เหมือนไม่แท้นะครับเนี่ย เฮ้ย NGK นะ หลวมมากอะ แต่เดี๋ยวจะลองหาวิธีแก้ไขดูว่าทำไงได้บ้าง <coughs> ตัวนี้หลวมแทบจะหลุดออกมาเลยครับแล้วกดแน่นเข้าไปเหมือนเดิมก็ไม่ได้ แถมอีกนิดนะครับ ของ CBR ตัวหัวฉีดนี่นะครับ ตัวรถโฉมรถคล้ายๆรถตำรวจนะครับ <coughs> ช่างก็ไม่ค่อยสบายนี่ครับ สายสีดำนี่นะครับดำดำดำเข้าตรงนี้นะครับ สายสี เหมือนจะเป็นแดงดำชมพูดำนี่แหละครับ เข้าตรงปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กสีฟ้า ฟ้าฟ้าออกเขียวๆอ่อนๆเนี่ย แล้วสองข้างนี้จะมีอยู่ตรงนี้ ฝั่งละตัว ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ๋อกล่องไฟอยู่ตรงนี้ นี่พวกรีเลย์อยู่นี่ตรงนี้2ตัวนะครับรีเลย์ ก็มาฝากกันแค่นี้นะครับหากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ